สวัสดีค่ะ พบกับปิงจิราภาในรายการเรื่องบ้านบ้าน by J Asset Management ค่ะ และวันนี้ปิงพาทุกคนมาที่โครงการหมู่บ้านกิตติชัยวิลล่า สิบเจ็ด ค่ะ และบ้านที่ปิงอยู่หลังนี้นะคะ ก็คือบ้านหลังมุมค่ะ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบแปดทับแปดสิบ นั่นเองค่ะ ซึ่งภายในโครงการนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงบรรยากาศร่มรื่นภายในโครงการนะคะ และที่สำคัญค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สี่สิบแปดจุดหก ตารางวาค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็มีที่จอดรถให้หนึ่งคันค่ะ เดี๋ยวบิงจะพาเข้าไปดูในตัวบ้านค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกที่เราจะเจอก็คือบริเวณของห้องโถงนั่นเองค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ สามารถทำเป็นพื้นที่รับแขก หรือว่าห้องนั่งเล่นได้ค่ะ สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้เลย และ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วยค่ะ และถัดมาจากห้องรับแขกนะคะ ตรงด้านหลังปีนี้นะคะ ก็จะสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ ติดกับโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่บริเวณห้องครัวค่ะ ซึ่งมีการ built-in top ไว้ให้บางส่วนเรียบร้อยแล้วค่ะ และภายในชั้นหนึ่งนี้ก็จะมีห้องน้ำให้อีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และสามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ และที่สำคัญค่ะ ครัวก็จะอยู่ข้างในตัวบ้านเลยค่ะ ทำให้พื้นที่รอบๆบ้านเนี่ยมีบริเวณนะคะ สามารถจัดเป็นสวนหย่อมได้ค่ะ หลังจากที่เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ เป็นประตูกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่ค่ะ บันไดก็จะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ที่ด้านข้างๆบันไดนะคะ ก็จะมีห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ สามารถเก็บของตรงนี้ได้เลย และเดี๋ยวมิ้นจะพาขึ้นไปดูข้างบนชั้นสองว่ามีห้องอะไรยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ ค่ะ และปิงก็ขึ้นมาชั้นสองของตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ชั้นสองก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ แล้วก็ สอง ห้องน้ำค่ะ โดยห้องที่ปิงอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือห้องนอนใหญ่หรือห้องนอน Master Bedroom นั่นเองค่ะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านนั่นเองค่ะ ภายในห้องก็จะมีขนาดกว้างค่ะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ แล้วก็ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีโซนที่เราสามารถทำโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่า walk-in closet ได้อีกด้วยค่ะ และภายในห้องนอนใหญ่นะคะ ก็ยังมีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องค่ะ โดยภายในห้องน้ำก็มีขนาดกว้างและมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ และภายในห้องนอนใหญ่ค่ะ ก็ยังมีหน้าต่างถึง สาม จุดค่ะ เป็นหน้าต่างกระจกบานสไลด์ค่ะ ทำให้เราเปิดรับลมให้อากาศถ่ายเทสะดวกภายในห้องได้ด้วยค่ะ และถัดมานะคะก็จะเป็นห้องนอนที่ สอง และห้องนอนที่ สาม ของตัวบ้านค่ะ ซึ่งอยู่ทางด้านหลังบ้านนั่นเองค่ะ โดยทั้งสองห้องนะคะจะมีขนาดแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ จะมีห้องหนึ่งที่ใหญ่กว่าค่ะ ก็คือห้องที่บิงอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ โดยภายในห้องนะคะ ทั้งสองห้องเลยก็จะมีหน้าต่างที่เป็นกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่ค่ะทำให้เราสามารถเปิดรับลมให้อากาศถ่ายเทสะดวกได้ค่ะ และภายในห้องนะคะ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ถึง หก ฟุตได้ และ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วยค่ะ และภายในพื้นที่บริเวณส่วนกลางของชั้นสองนะคะ ก็จะมีห้องน้ำที่สามารถใช้ร่วมกันได้อีกหนึ่งห้องค่ะ โดยภายในห้องน้ำค่ะ จะมีขนาดกว้างแล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ
การเดินทางไปยังโครงการบ้านกิตติชัยวิลล่า สิบเจ็ด เริ่มต้นจากถนนสุวินทวงศ์ไป หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยถนนนิมิตรใหม่ สี่ร้อย เมตร แล้วกลับรถ ขับตรงไปอีก เจ็ดร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยประชาร่วมใจ ขับตรงไปอีก แปดจุดเจ็ด กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
และนี่ก็คือบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบแปดทับแปดสิบ ในโครงการหมู่บ้านกิติชัยวิลล่า สิบเจ็ด แห่งนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะทำเลที่ตั้งค่ะ ตั้งอยู่ในทำเลศักยภาพค่ะ ใกล้กับร้านค้าอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี เจ หรือจะเป็นโลตัสเล็กรวมถึงตลาดสดอีกด้วยค่ะ และใครนะคะที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อทีมที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ การยื่นเสนอขอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และใครที่กำลังตามหาบ้าน คอนโด ทาวน์โฮม ทาวน์เฮาส์อยู่นะคะ สามารถติดตามเราได้ทั้งสองช่องทางโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ที่ J Asset Management ค่ะ แล้ววันนี้ปิ๊งต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า เรื่องบ้านๆ by J Asset Management สวัสดีค่ะ